สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับ ดับรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สูตรนะครับ ที่ทางช่องลงให้รับชมรับฟังในแต่ละงวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล จากงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ขอไปครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากตรงกับวันมาฆบูชานะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรองได้ในใต้คลิปนะครับ ตามลิงก์ที่ปักหมุดเผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่องจะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะครับ เรามาดูผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัว ผลออก สามศูนย์ ส่วนรางวัลที่หนึ่ง ผลออก เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรดับล่างสูตรที่หนึ่ง โดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกนะครับ เพื่อหาตัวดับในงวดถัดไปก็คือเราจะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนะครับ ที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณ โดยตั้งผลรางวัลเลขท้ายสองตัวไว้ด้านบน จากนั้นนำหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยนำมาเติมด้านล่างหลักสิบ เมื่อเติมเสร็จแล้วก็นำหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบ เมื่อบวกกันได้แล้วก็นำผลลัพธ์ทั้งสองหลักมาบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติการเดินของเลขดับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เอามาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี หกสอง และปี หกสาม นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี หกสาม ตัวนี้ปี หกสาม และปี หกสี่ นะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับ สำหรับแผ่นนี้สถิติการเดินของเลขดับนะครับ หลุดอยู่ สอง ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดี เดินดีมากกว่าหลุดยังน่าติดตามนะครับ เรามาดูในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม คำนวณได้ ดับเจ็ดนะครับออกสามหกผ่าน สิบเจ็ดมกราคมคำนวณได้ดับหนึ่ง ออกเก้าสองผ่านหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับคำนวณได้ดับห้าออกสามศูนย์ผ่านนะครับเรามาตามต่อสลับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าที่ผ่านมานำมาคำนวณนะครับโดยตั้งสามศูนย์ไว้ด้านบนนะครับก็คือ สามศูนย์นะครับจากนั้นนำหลักหน่วยของสามศูนย์ก็คือหมายเลขศูนย์นำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยนะครับแล้วนำมาเติมด้านล่างหลักสิบตามลูกศรชี้นะครับหลังจากนั้นก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ก็เติมศูนย์ลงไปเลยนะครับ หลักสิบบวกกันสามบวกศูนย์เท่ากับสามเติมสามลงไปก็จะได้เป็นสามบวกศูนย์นะครับสามบวกศูนย์เท่ากับสามก็จะได้ดับสามทุกหลักนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับสูตรที่หนึ่งคำนวณระดับสามนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่สองสูตรดับล่างสูตรที่สองโดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับก็คือจะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาบวกกันแล้วบวกด้วยเลขสี่คงที่ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับก็ทำการบวกกันทั้งสามตัวก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอามาให้ดูเป็นทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับเป็นความน่าจะเป็นที่เดินดีมากกว่าหลุดก็อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ก็เดินดีมากกว่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็หลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับสำหรับแผนนี้นอกนั้นก็เดินดี นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ที่ผ่านมานะครับคำนวณได้ดับสามออกเก้าสองผ่าน หนึ่ง กุมภาพันธ์คำนวณได้ดับห้าออกสามศูนย์ผ่านนะครับ ส่วนงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า นำนำมาคำนวณนะครับก็คือนำสาม ศูนย์นะครับนำมานำสามบวกกับศูนย์แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับสามบวกศูนย์เท่ากับสามนะครับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดก็จะได้ดับเจ็ดรางวัลเลขท้ายสองตัวทุกหลัก งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับก็รอการประกาศผลว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับส่วนที่สองคำนวณได้ดับเจ็ดนะครับ สำหรับชุดต่อมานะครับก็จะเป็นสูตรดับล่างสูตรที่สาม โดยสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรที่หนึ่งและก็สองนะครับเพราะว่าจะใช้วิธีการลบนะครับ โดยจะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนะครับนำมาคำนวณโดยจะสลับหลักกันนะครับ หลักสิบเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลักสิบแล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับนำเลขหนึ่งคงที่นะครับนำมาเติมด้านด้านหน้าหลักสิบที่ทำหมวกสีแดงไว้ในแต่ละงวดนะครับที่นำมาเติมก็ทำการลบกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอามาให้ให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับยังน่าติดตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี หกสี่ เช่นกันนะครับหลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับนอกนั้นก็เดินดี เรามาดูแผ่นนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า คำนวณระดับ สาม ออก เก้าสอง ผ่านนะครับส่วน หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า คำนวณระดับ สาม ออก สามศูนย์ หลุดนะครับ สูตรที่สาม หลุดในงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าอาจ การคำนวณของตัวเลขดับก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างครับแต่ก็ส่วนมากก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับก็ลองนำไปพิจารณาต่อนะครับสำหรับสูตรที่สามงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า นำมาคำนวณก็คือ สามศูนย์ นะครับนำมาสลับหลักกันเป็น ศูนย์สาม แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับ เติมหมายเลขหนึ่งคงที่ใส่ด้านหน้าหลักสิบก็คือด้านหน้าหมายเลขศูนย์นะครับทำการลบกัน สิบลบสาม นะครับก็จะเหลือเจ็ดนะครับก็จะได้ดับเจ็ดทุกหลักดับรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ก็จะไปชนกับสูตรที่สองคำนวณได้ดับเจ็ดเช่นกันนะครับลองนำไปพิจารณาเป็นทางดูนะครับว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรสุดท้ายของคลิปนี้นะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยสูตรที่สี่จะแตกต่างจาก หนึ่ง สอง และ สาม นะครับเพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับย้ำนะครับว่าครั้งที่สองนับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่เราก็นับตามที่เขาประกาศนะครับ โดยจะนำหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง บวกกับเลขหนึ่งคงที่นะครับทำการบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอามาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันเพื่อทำการวิเคราะห์นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับลองนำสถิติไปพิจารณาดูนะครับ ในวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณได้ดับสามออกสามหก หลุดนะครับสิบเจ็ดมกราคมคำนวณได้ดับศูนย์ออกเก้าสองผ่าน ส่วนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับที่ผ่านมาคำนวณได้ดับศูนย์ออกสามศูนย์หลุดนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับเพราะว่าสูตรที่สี่หลุดก็ลองนำไปพิจารณาต่อนะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ดับล่างสูตรที่สี่นะครับก็จะนำรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับก็คือสี่แปดห้านะครับนำหลักหน่วยของสี่แปดห้าก็คือหมายเลขห้านำบวกกับเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้เป็นห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับก็จะได้ดับหก รางวัลเลขท้ายสองตัวทุกหลักนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ลองนำไปพิจารณาเป็นทางนะครับว่าจะกลับมาเดินดีต่อหรือไม่นะครับก็หวังว่าจะกลับมาเดินดีต่อนะครับเราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับสำหรับสูตรที่สี่ คำนวณได้ดับหกนะครับ สูตรที่สาม คำนวณได้ดับเจ็ด สูตรที่สอง คำนวณได้ดับเจ็ดนะครับ และสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ดับ สามนะครับก็รอการประกาศผลนะครับว่าทั้งสี่สูตรจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ การคำนวณสูตรเลขดับนะครับก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นไปตามสูตรนะครับก็นำไปพิจารณาโดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณเท่านั้นนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ